ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะคะ ต้องหมั่นดูน้องนะ ว่าน้องออกจากดักแด้เรียบร้อยหรือเปล่านะคะ ว่าขาติดไหม หรือสามารถช่วยตัวเองได้ขนาดไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องออกจากดักแด้แล้วออกไม่ได้นะคะ ใช้เวลานานเกินไป เราต้องมาช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยดูน้องหรือถ้าออกไม่ได้จริงๆ เราต้องฉีกตัว เปลือกดักแด้แบบนี้ออกนะคะ เพื่อเป็นการช่วยน้องนะคะ งั้นเดี๋ยวน้องจะติดอยู่ในดักแด้ค่ะ พอเลยระยะเวลาที่น้องต้องออกจากดักแด้แล้วน้องออกไม่ได้ น้องก็จะตายในดักแด้นะคะ ตรงนี้ถือว่าสำคัญมากเลยนะคะ ถ้ารู้ว่าน้องตัวใสๆประมาณขนาดนี้แล้วนะคะ คือน้องต้องออกดักแด้เช้านี้แน่ เราควรจะตื่นเช้านิดนึงนะคะ มาดูความเรียบร้อยนะคะ ว่าน้องช่วยตัวเองได้ไหม คืออันเนี้ยแม่น้องเดินเข้าเดินออกตลอดนะคะ เพราะรู้ว่าวันนี้น้องต้องออกแน่นอนนะคะกลัวว่าน้องจะออกจากดักแด้ไม่ได้ มันก็มีหลายตัวนะคะ ที่น้องออกจากดักแด้ไม่ได้นะ แล้วก็เสียชีวิตค่ะ เดี๋ยวจะเหลือตัวนี้นะคะ กับน้องตัวนี้นะ ที่คิดว่าน่าจะออกแต่อาจจะออกช้านิดนึงนะคะ น้องเริ่มจะบินเก่งแล้วนะคะ ต้องดูขาน้องนะคะ ว่าน้องเนี่ยออกจากคราบดักแด้ได้หรือเปล่านะคะ ถ้าขาน้องติดเนี้ยอาจจะต้องช่วยน้องนะคะ อ่ะ ตัวนี้ออกเรียบร้อยค่ะ อันนี้ไม่ติดอะไรนะ รู้สึกล็อตนี้จะเป็นน้อง ผู้หญิงเยอะนะคะ ล็อตแรกของแม่น้องสองตัวเป็นน้องผู้ชายหมดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นน้องผู้หญิงนะคะ สังเกตตรงไหน สังเกตที่ตรงก้นของเขาค่ะ ถ้าก้นของเขาพองๆแบบนี้นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้ส่วนมากจะเป็นน้องผู้หญิงนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงแรกที่น้องออกจากดักแด้นะคะ น้องจะมีของเสียไหลออกมาจากร่างกายของเขานะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะ ของเสียพวกนี้คือเขาถ่ายขับถ่ายออกมาค่ะ ก่อนที่เขาจะออกมาเป็นผีเสื้อนะ อันนี้เป็นผีเสื้อที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นหนอนนะคะ ถ้าเขาจะออกเนี่ย ส่วนมากก็จะออกสายนิดนึงนะ หกโมงกว่าไม่เกินหกโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้หกโมงสิบสี่นะคะ เริ่มที่จะออกนะคะ แต่สองตัวแรกที่เก็บมาจากธรรมชาติ อันนั้นคือตีสี่นะคะ ตีสี่ครึ่ง ไม่เกินตีห้าค่ะ ถ้าวันไหนรู้ว่าน้องๆเนี่ยจะออกจากดักแด้แม่น้องจะตื่นเช้าเป็นพิเศษเลยนะคะ เพื่อเฝ้าดูเผื่อว่าจะต้องช่วยน้องๆนะ ไม่ใช่บอกว่าทุกตัวต้องรอดนะคะ เพราะว่ามีบางตัวเนี่ยที่น้องเนี่ยไม่สามารถกางปีกได้พิการตั้งแต่เกิดก็มีค่ะ เปอร์เซ็นต์รอดก็มีนะคะ แต่ก็คงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่ามันเป็นวัฏจักรของ ชีวิตเขาอะนะคะ มันก็ต้องมีสูญเสียบ้างไม่ว่าจะกางปีกไม่ได้หรือออกมาพิการนะคะหรือถูกเบียนกินนะคะเดี๋ยวแม่น้องจะเอาตัวอย่างให้ดูนะเพราะว่าก็มีหลายตัวค่ะที่ถูกเบียนกินนะคะก็ดักแด้แบบนี้ค่ะก็จะกลายเป็นสีดำไปเลยนะคะแล้วก็น้องก็ไม่ออกค่ะ สิ่งที่แม่น้องห่วงคือตัวนี้ค่ะเพื่อนๆดูนะคะถ้าน้องเข้าดักแด้ไม่สมบูรณ์นะคืออย่างเงี้ยน้องก็ออกจากดักแด้ได้ค่ะแต่ว่าตอนออกเนี่ยเราอาจเราต้องช่วยน้องฉีก คราบดักแด้ออกนะคะถ้าน้องเข้าดักแด้ไม่สมบูรณ์เห็นไหมคะเนี่ยค่ะมีกระจุกอยู่ข้างบนเนี่ยเวลาน้องออกจากดักแด้เนี่ยจะออกยากต้องช่วยฉีกคราบดักแด้ออกนะคะ เนี่ยค่ะอย่างน้องตัวนี้นะคะน้องตัวนี้นะ เขาเข้าดักแด้ไม่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีปลายหัวจุกเนี่ยค่ะแบบนี้ เนี่ยค่ะเราต้องช่วยน้องฉีกนะคะฉีกคราบดักแด้ออกนะ ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวน้องออกไม่ได้น้องไม่มีแรงนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆดูนะ ต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆดึงคราบดักแด้ออกนะงั้นน้องช่วยตัวเองไม่ได้ค่ะแบบเนี้ยเดี๋ยวนะลูกแป๊บนึง เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ เมื่อเช้าแม่น้องช่วยไปตัวหนึ่งแล้ว อ่าหลุดมาแล้วค่ะนี่ นี่นะคะ เนี่ย ตัวนี้คือตัวที่เราช่วยออกจากคราบดักแด้เมื่อกี้นะคะส่วนตัวนี้ กำลังเริ่มห่วงว่าทำไมปีกน้องพับ ตอนนี้ปีกยังอ่อนอยู่นะคะ ถ้าปีกน้องแข็งเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้คือพิการเลยนะคะเดี๋ยวจะบินไม่ได้ ล็อตนี้เริ่มมีหลายตัวนะคะที่น้องเริ่มปีก ที่จะบินไม่ค่อยได้อะค่ะ คือตอนนี้ในบ้านผีเสื้อเนี่ยถ้าเป็นปกตินี่แทบจะปล่อยปล่อยออกไปหมดแล้วนะคะเหลือแค่ตัวที่น้องไม่ค่อยแข็งแรงหรือน้องที่บินได้ไม่ไกลอะค่ะหากินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ขอดูปีกหน่อยดู ก็จะเลี้ยงไว้ในนี้นะคะ ถ้าน้องพร้อมก็จะพาไปบิน แต่ถ้าบางทีตัวไหนบินไม่ได้ก็กลางคืนก็กลับมานอนในบ้านผีเสื้อเหมือนเดิมค่ะแล้วเช้าก็ปล่อยไปใหม่ ก็จะหากินแถวนี้นะคะ ถ้าไม่กลางก็คงต้องเลี้ยงไว้เหมือนเดิมนะคะ อ่ะไปลูกอ่ะ จริงๆพอเลี้ยงมาอย่างนี้แล้วมันก็เกิดภาระผูกพันนะคะพอน้องเริ่มบินไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันก็จะตกเป็นภาระของเราต่อไปนะคะ แต่ว่าอายุน้องก็จะประมาณเต็มที่เดือนกว่าๆนะคะบางตัวถ้าไม่สมบูรณ์ก็อาจจะไม่ถึงเดือนนะคะ
เนี่ยแหละค่ะถ้าน้องออกมาไม่สมบูรณ์นะคะ ก็จะกลายเป็นภาระผูกพันนะคะบางคนเขาจะบอกว่าให้ปล่อยตัดใจปล่อยไปเลยค่ะทั้งที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ
เพื่อนเทียบนะ น้องตัวเนี้ยออกมาก่อนแล้วปีกยังไม่กลางตัวเนี้ยที่เราช่วยออกจากดักแด้เมื่อกี้ เห็นไหมคะว่าปีกน้องเนี่ย ออกขี้ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะอันนี้คือสมบูรณ์แน่นอนแต่เนี่ยตัวเนี้ยมีแววว่าน้องจะพิการนะคะ มันเป็นวัฏจักรชีวิตของเขาอะนะคะ เราช่วยได้เต็มที่เท่าที่ช่วยค่ะ
เนี่ยค่ะ ปีกน้องสวยละ ตัวนี้น่าจะไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวแม่น้องต้องพาน้องไปกินน้ำผึ้งนะคะ จะได้มีแรง เพื่อนๆสังเกตนะ ถ้าเขาเข้าดักแด้ไม่สมบูรณ์นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นแบบนี้ แต่น้องเนี่ยก็ยังโอเคนะคะ แต่เวลาที่น้องออกจากดักแด้ต้องช่วยเหมือนที่แม่น้องทำให้ดูเมื่อกี้นะ เนี่ยค่ะ เข้าได้ครึ่งตัวเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย
มันก็จะมีผลตอนน้องออกจากดักแด้นะคะ
นะคะ ถ้าไม่ช่วยดึงอันเนี้ยเดี๋ยวน้องหมดแรงนะคะ เนี่ยตัวเนี้ยแม่น้องยังห่วงอยู่ เพราะตัวเนี้ยวันนี้ช่วยไปแล้วค่ะ สองตัวนะ ถ้าไม่ช่วยเดี๋ยวน้องแย่ค่ะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because.